สวัสดีค่ะทรายค่ะ พบกันแบบคลิปนะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Leena ให้ชมกันนะคะ Leena ก็คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็นชุดกระชับสัดส่วนนั่นเอง ซึ่งทรายใส่ของแบรนด์นี้ประจำหลายแบบเลยนะ ตัวกลุ่มใหม่ของเขานะคะ มีออกมา 3 ชิ้นชื่อว่า Flexy นะคะ Flexy เนี่ยเขาจะทำออกมาด้วยจุดเด่นของเขา 3 แบบนะคะ ในกลุ่มนี้ก็คืออย่างแรกคือเนื้อผ้าแบบ Flexy Fit นะคะ ก็เป็นเนื้อผ้าที่ช่วยกระชับรูปร่าง เขาบอกว่าใส่แล้วกระชับได้ 1-2 เซนเลยนะ อย่างที่ 2 นะคะก็คือตัว ในเนื้อผ้ามันจะมีผลึกอินฟราเรดนะคะ ซึ่งเจ้าผลึกอินฟราเรดเนี่ยก็จะช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ส่วนอย่างที่ 3 นะคะ เขาเน้นในเรื่องของการใส่สบาย บางรุ่นเนี่ยมันจะมีพวกโครงเหล็กอะไรเงี้ยที่เน้นการกระชับแบบเพื่อความเนี้ยเป๊ะ แต่ว่ารุ่นนี้เน้นทำออกมาว่าสามารถใส่สบายใส่ได้ทุกวันเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบนั่นเอง เรามาดูทีละกล่องกันดีกว่า เป็นการเห่อแกะกล่องไปพร้อมกันนะ เอาอย่างแรกก่อน คือสิ่งนี้นะคะ Leena Waist THINNER Waist Slim and Tummy Smooth นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรดีอะเป็นเข็มขัด ไม่เชิงเข็มขัดสิ ก็เป็นใส่รัดบริเวณเน้นช่วงเอวช่วงลำตัวเลยอะนะคะ โดยสีเนี่ยเขาจะมี 2 สีที่บนกล่องมันจะเขียนว่าไซส์ medium นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะทุกรุ่นในกลุ่ม Flexy มันจะเป็นไซส์ free size นะคะ ก็คือใส่ได้ทุกรูปร่างนั่นเอง อันที่ใส่ได้มาจะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ เฮ้ย เจอละความเก๋ของเขา เขามีบอกด้าน up ด้าน down ให้เราด้วยอ่ะ นี่คือ up คือเอาไว้ใส่ด้านบน down ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ซึ่งบริเวณขอบอะค่ะ เขาจะมีตัวซิลิโคนอะเอาไว้ทำให้ยึดเกาะกับผิวแล้วใส่แล้วระหว่างวันมันไม่รูดลงนั่นเอง และนี่คือ ที่บอกไปนะคะ คือผลึกอินฟราเรดที่เป็นปุ่มแบบนี้ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะช่วยกระตุ้นในการเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะ ชิ้นนี้ไม่ X มาก เดี๋ยวใส่ลองให้ดู ลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วยเก็บบริเวณเนี่ยเนื้อบริเวณหน้าท้อง เนื้อด้านข้างเหมาะกับเวลาที่เราใส่ชุดรัดรูปนะคะ มันก็จะทำให้ไม่เห็นรอย รวมถึงนี่รอยตามขอบพวกกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเก็บเนียบขึ้น แต่เขาช่วงตัวเขาเล็กอะตรงตัวมันก็เลยเนี่ยหลวม หลวมนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็น free size ไม่มีไซส์เล็กปกติถ้าเขาใส่ก็จะใส่เป็นแบบไซส์ S อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัว Leena Waist Trainer ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 890 บาท แต่ว่าเนื้อผ้ามัน ใส่แล้วสบายอะ ไม่มีโครงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวซิลิโคนนะคะ มันช่วยยึดเกาะผิวได้ดี แต่ข้อเสียนิดนึงก็คือมันเป็น free size อย่างคนที่รอบตัวเล็กมากๆอย่างไซส์อย่างเงี้ย ตัวรอบตัวบนนะคะ มันก็เลยหลวมนิดนึงอะ ถ้าทำมาเป็นแบบ S M L มันน่าจะแบบ ใส่ได้พอดีมากกว่า นะคะ มาดูตัวต่อมากัน ตัวต่อมานะคะ ตัว Leena Flexy Body Fit Set นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีตัว tank top ด้านบนนะคะ เป็นเสื้อสายเดี่ยว ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชิ้นที่เป็นเหมือน กางเกงชั้นในนะคะใส่แกะดูข้างใน นี้ที่ได้มาเป็นสีเนื้อเช่นกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเซตทั้งตัวเสื้อแล้วก็ตัวกางเกงมันจะอยู่ที่ 2,180 บาท นี่ ตัวเสื้อ ด้านบนจะเป็นแบบสายเดี่ยวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นผ้าที่แบบ ยืดแบบนี้ ตัวผ้าด้านล่างเนื้อจะหนากว่าด้านบนนะคะ แล้วก็นี่ด้านในก็จะเป็นผลึกอินฟราเรดเช่นเดียวกัน underwear ข้างล่างนะคะ จะเป็นแบบทรงเหมือน underwear แต่ว่าเอวสูงอะ แล้วก็ตรงขอบเอวอะค่ะ ก็จะเป็นตัวผลึกอินฟราเรดนะคะ แบบนี้ ลองใส่ตัว Body Fit Set ให้ดูนะคะสำหรับตัวเสื้อมันจะเป็นไซส์เดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เอาเจ้าตัวเม็ดอินฟราเรดไว้ด้านนอก ตัวนี้แสดงว่า work มากสำหรับการใช้แบบ ใส่เป็นตัว safe ใต้เดรสที่แบบเนื้อบางอ่ะมันช่วยพรางในเรื่องของการโป๊แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเก็บสัดส่วนได้ด้วยแต่เนี่ยข้อเสียนิดนึงก็คือด้วยความที่มันเป็น free size อะค่ะแล้วคนที่รอบตัวเล็กเล็กพิเศษแบบไซส์อย่างเงี้ยนะเห็นปะว่ารอบตัวมันจะหลวมนิดนึงแต่ก็ถือว่าแบบใส่สบายดีไม่รัดมากอะค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะคือ Leena Flexy Body Fit Deep Set นะคะ ตัวนี้ชิ้นล่างเนี่ยจะเป็นแบบสเตย์ที่เป็นขาสั้นนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นเสื้อกล้ามแต่ว่าเขาจะใช้แบบอยู่แค่รอบใต้อกเพื่อช่วยดันให้หน้าอกมันดูอิ่มขึ้น ชิ้นบนนะคะ เวลาใส่เอาตัวผลึกอินฟราเรดไว้ด้านนอกแบบนี้ มันจะเว้าเท่ากันหน้าหลัง เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันไว้ใส่ที่แบบเก็บตรงบริเวณใต้ราวนมนะคะ ส่วนชิ้นล่างก็จะเป็น ขาสั้นแต่ว่าเอวสูงแบบนี้นะคะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทรายเคยถามทางลีน่าไปแล้วว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะออกแบบขาสั้นที่ขาไม่ยาวมากอะ่ะ เพราะว่ารุ่นอื่นอะช่วงขามันยาวมากเวลาที่ใส่กับเดรสแล้วใส่เตี้ยไงว่างั้นอะกันเตี้ยแล้วพอช่วงขามันยาวใส่แล้วชายมันเกินเดรสทำให้ต้องพับขาขึ้นไป ตัวนี้เขาก็เลยทำออกมาใส่ว่าขามันสั้นกว่ารุ่นเดิมๆเยอะเหมือนกันนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็ลองตัว Body Fit Deep Set ให้ชมกันกับตัวชิ้นล่างนะคะ ใส่ลองแล้วประมาณนี้ ความยาวนะคะจะเหนือเข่าขึ้นมาแบบกำลังดีอ่ะสามารถใส่กับเดรสสั้นได้แล้วนะคะ ขอบคุณลีน่ามากที่ทำให้ ส่วน บริเวณหน้าท้องนะคะ เขาก็จะช่วยเก็บแล้วก็ให้มันดู smooth มากขึ้น แต่บอกแล้วว่ามันเป็น free size สาวที่ตัวค่อนข้างเล็กแบบทรายอย่างนี้ มันก็เลยจะหลวมนิดนึงนะคะ ก็คือไม่ได้แบบรัดกระชับแน่นมาก แต่ถ้าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องหน้าท้องนิดนึง ตัวนี้มันก็จะใส่สบายขึ้นไม่แน่นมากค่ะ และตัวสุดท้ายที่เขาส่งมาให้ด้วยนะคะ ก็คือ Leena Body Firming Anti Cellulite Hot Gel นะคะ เป็น Body Firming ที่แบบ 3 in 1 นะคะ คือช่วยลดเซลลูไลท์ลดการสะสมของไขมันส่วนเกินให้ผิวกระชับเต่งตึงรวมถึงให้ความชุ่มชื่นผิวด้วยแต่ยังไม่ได้ลองนะ มาแกะลองด้วยกัน เป็นเนื้อเจลเขาบอกมันเป็น hot gel เนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ ลองทา hot ไหม ทาลงไปคือรู้สึกเย็นๆผิวนะ เอ๊ะหรือสัมผัสเราผิด <laughs> เนื้อเจลนะคะ ลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก เป็น hot gel ที่ไม่ hot อะไม่ร้อนอะแสดงว่ามัน จะอุ่นผิวขึ้นไหมยังไม่รู้สึกเลยอะก็เอาว่าทาได้สบายๆ เพราะว่า hot gel บางยี่ห้อคือแบบทาลงไปแล้วเฮ้ยมันร้อนว่าบนผิวเราต้องล้างออกอะค่ะ แต่ตัวนี้คือทาแล้วรู้สึกปกติมากมาย ราคาหลอดนี้นะคะ100 กรัมจะอยู่ที่ 390 บาทค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของลีน่านะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่า ในเว็บของบริษัทคิวรอนที่ Flops Thailand นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย ซึ่งใน Flops บอกเลยว่าราคาบางทีถูกกว่าห้างอะ่ะ มันมีโปรโมชั่นบ่อยมากแล้วมันลดแรงมาก แนะนำว่าให้ติดตามเอาในเว็บ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ในเว็บจะได้ราคาที่ถูกกว่าเยอะเลยอะค่ะ ส่วนรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของลีน่านะคะ ถ้าอยากทราบเพิ่มเติมแนะนำให้เข้าไปที่แฟนเพจของเขาเลยที่ facebook.com/leenamybody ตามลิงก์นี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย